เพื่อนๆครับ วันนี้ขึ้นหลังคาครับ มาซ่อมแซมรอยรั่วของหลังคานะครับ จะใช้เจ้าตัวเคลือบกันน้ำโพลียูรีเทนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สำหรับปิดรอยรั่วตรงหัวน็อตนะครับ หัวน็อตสันไทย พวกลูกยางพวกอะไรมันเสื่อมแล้วนะครับ น้ำรั่วซึมได้นะ ฝนตกหนักๆ เราใช้ตัวนี้ไปช่วยนะครับ อันนี้จะนี่แหละครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะ กันรั่วกันซึมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลอดสารพิษนะ ไม่จำเป็นต้องผสมอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องผสมอะไรนะ ในทากำแพงรอยแตกรอยร้าวได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะ เปิดฝาก็ใช้งานได้เลยนะครับ รอยแตกรอยรั่วนะครับ เจ้าเคลือบกันน้ำโพลียูรีเทนนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็มีแปรงนะครับ มีผ้ามาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เนื้อในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการใช้ก็คนให้เข้ากันนะ แล้วก็ขจัดฝุ่นขจัดน้ำมันนะครับ ใช้ลูกกลิ้งหรือแปรงนะครับ ไม่มีการเพิ่มสารสังเคราะห์หรือเบนซินหรือสารใดๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยการปล่อย VOC ก็เป็นศูนย์ ไม่มีโลหะหนักด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้การได้และ 20 ชั่วโมงนะครับ คุณภาพมาตรฐานนะครับ นี่เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่หลากหลายทั้งโลหะทั้งปูนนะครับ ประสิทธิภาพเรียกว่ารับประกันกันถึง 10 ปีด้วยกันนะครับ เจ้าตัวนี้ ผมทาทั้งโลหะทาทั้งซีเมนต์นะครับ โอเคครับ